นะครับเราก็ขึ้นมา <laughs> ปากทางเลยนะครับ นี่ตันรองนะครับตันรองอย่างเก่งแรงกว่าผมแล้วนะครับ อ่านะครับเกือบโรยกันผมมาเรามาถึงปากถ้ำ ทำบดยาก็เรียกว่า ทำยาตั้งกับตรงนี้ โดยเฉพาะที่ว่ามีเครื่องบดยามีเป็นหินใช่ไหมครับ
นี่นี่เป็นเป็นจอกอินอยู่
อ๋อเป็นจอกหินแล้วก็มี
มันเป็นธรรมชาติเลย
ต่างหิน ธรรมชาติ แล้วที่ตรงนั้นถามก้าว่าจะมีลมใช่ไหมครับ
มีลม มีลมพัดแรงตลอด
ลมพัดแรงนี่ท่านนี่ท่านว่า เวลาก็บดยาได้แบบนี้นะ
ถ้าไม่มีลมมันมันมันฟุ้งไง
มันคงมันอาจจะมาก้าว
อ่ามันวน
คนที่ทำได้นะครับนี่ก็มาถึงแล้วนะครับ
ปากตามข้างบน
อ่านี่ปากทำ ปากทำที่ว่าทำยานะครับ แต่ วันนี้เราพามาเที่ยวแก่ปากถ้ำก่อนนะท่านรองนะ
แค่นี้ก่อน
อ่านะครับ
นี่ตรงนี้ก็มียินช่วยกันช่วยตรงไปถึง
อ่านะครับพามาเลยลานระกิดนี่เอาแก่ปากถ้ำก่อนมานี่ ก็สวยนะครับ นี่เป็นหินหอกหินยอย อ๋อมีโค้งอยู่ด้วยนะครับ โอ้นะครับสวยนะครับ เดี๋ยวผมพามาจุ่มแก่ปากถ้ำก่อนวันนี้ อ่า กล้วยก็ยังไม่พร้อมกันวันนี้ไม่เป็นไร อ๋อนี่กล้วยมีแล้วนะครับ โอ้ อ่านะครับมีกล้วยด้วยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเลยบริเวณ ทำบดยานะครับ นี่ก็เป็นถีโลงเตียนนะครับ
ไอ้นี่เป็น ตามตามอันนี้เป็นจันเล็ก
ทำชั้นเล็กนะ
จันเลยจะมีจันที่สอง
โอ้นี่ทำชั้นเล็กเลยยังมีชั้นร่องชั้นท่ามขึ้นมาบนหลัง
จันตามแต่ก็ทำยา
อ๋อชั้นท่ามนะ อันนี้วันนี้ผมพามาเกะชั้นเล็กก่อน ให้ข้ามาเลยระกิดพอ
ไม่มีไฟนี่
อ่านะครับเราไม่มีควายแต่เรารู้ว่าข้างบนนู้นมันจะมีเพดานนะครับ
มีแป้งซองลงมาข้างบน
อ่านะครับมีมีแสงซองนะครับตรงนี้ เรามาเก ชั้นเล็กชั้นหนึ่งก่อน ถ้าชั้นร่องนี่ก็ตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าตอนนี้มีเพิงอยู่นะครับ
มีเพิ่งอยู่มันเป็นเริ่มเริ่มข้าวจันทีจ้ามบนนั้น
อ๋อนี่ตรงนู้นนะครับ
เออเริ่มเริ่มเริ่มข้าวจันทีจ้อง
หลุมเก้าชั้นที่ร่องถ้าเราขึ้นชั้นที่ร่องเราขึ้นทางไหนครับ
นี่ต่างนี้มีได้เยอะมีได้
อ๋อทางนี้มีไดนะครับ แล้วข้างบนนู้นชั้นที่สามนะครับ
เรา
ถ้าว่า
ขึ้นจันทองแหละครับขึ้นเดินไปเรื่อยๆ
เป็นเรื่อยๆอ๋ออินหนอกินยอยนะครับตรงนี้ก็ช่วยหมางนะครับ
แต่ละจันจะมีหินย้อยได้ช่วย ช่วยตลอด นี่ก็ช่วย
อ่านะครับนี่ก็เรียกว่าตั้มบทยาที่แน่ๆความเป็นมาเรื่องตั้มบทยาก็เมื่อนนองไปทุนเคยหลายกว้างนะครับอ่านะครับบอกก็ตั้มยาตั้งกันไปก่อน อ่านะครับแต่วันนี้เรามาแก่นี้กันก่อนกลางไว้ กล้วยไม่ปลอมคนไม่ปลอม <laughs> นะครับถ้าฐานยาแกมาชมก็ฐานติดต่อฐานโรงนั่นได้เลยนะครับ อ่านะครับตรงนี้นะครับ โอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับขอขอบคุณรองนั่นอีกรอบนึงครับผม
ครับครับก็
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ